ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะว่า Yamaha X-Max 300 นั้นเป็นหนึ่งในรถที่ปลุกกระแสความนิยมของ Big Scooter ในเมืองไทย แม้ว่า XMAX 300 จะเป็นรถที่เปิดตัวหลังจาก Forza 300 โฉมแรกได้สักระยะหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า XMAX 300 นี่แหละที่เป็นตัวจุดกระแสทุกอย่างขึ้นมาจนทำให้หลายๆ ค่ายก็ลงมาเล่นกับตลาดนี้ด้วย ในปัจจุบันนี้ XMAX 300 ก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมมา 1 ครั้ง โดยโฉมใหม่หลายๆ คนก็ชอบนะครับ และก็มีหลายๆ คนที่ไม่ค่อยชอบด้วย เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันดูเล็กกว่าเดิมนิดนึง รวมไปถึงหน้าตาของตัวรถที่อาจจะไม่ได้ดุดันเท่ากับโฉมแรกในบ้านเราอะนะ บวกกับกระแสนิยมของรถหลายๆ รุ่นที่เปิดตัวมาโดยเฉพาะค่ายคู่แข่งของเขาอย่าง Honda ที่มีการเปิดตัว All New Forza 300 ตามมาติดๆ และหลังจากนั้นก็ตอกย้ำด้วยความสำเร็จแบบโคตรๆกับ All New Forza 350 ที่ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็มีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว น่าสนใจ รวมไปถึงเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มาเกินเบอร์สำหรับคำว่าค่ายเจ้าตลาดเป็นอย่างมาก เอาจริงๆ มองจากนอกโลกก็รู้แหละว่าเขาตั้งใจเกทับ XMAX 300 แบบเต็มๆเลย โดยถ้าหากมาพูดถึงฟังก์ชันของ XMAX 300 ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่ามันไม่ได้หวือหวามากมายอย่างจอแสดงผลแบบ TFT Digital ที่ณปัจจุบันนี้หลายๆ ค่ายก็ใส่มาอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นระบบไฟแบบ Full LED รอบคันที่มีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ผมก็มองว่าหลายๆ ค่ายเขาก็มีมาให้ครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ อันนี้ก็ดูจะไปขิงใครเขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นพื้นฐานทั่วๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ABS หรือว่าจะเป็นพวก traction control อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมาให้เป็นปกติสำหรับหลายๆ ค่าย มันก็เลยทำให้ผมมองว่าณวันนี้คนที่จะซื้อ XMAX 300 เนี่ย อย่างแรกก็คือคุณต้องเป็น fanboy Yamaha และอย่างที่2เนี่ย คุณก็ต้องชอบดีไซน์ของ XMAX 300 นี่แหละครับ เพราะถ้าหากว่าคุณไม่ได้ชอบดีไซน์ แม้ว่าคุณจะเป็น fanboy ของ Yamaha คุณก็ไม่อาจจะซื้อมัน และหันไปซื้อค่ายคู่แข่งอย่าง Honda ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้กระแสของ Forza 350 นั้นแรงมากและมันแรงยิ่งกว่าครับ กับการปรับเปลี่ยนโฉมครั้งล่าสุดที่ใส่ไฟหน้าเป็นแบบ 2 ดวงให้ความโคตรสปอร์ตมา มีหรือครับว่าเหล่าวัยรุ่นทั้งหลายจะไม่นำไปแต่งกัน ใช่ครับ Forza 350 โฉมใหม่นี้กลายเป็นรถสายหมอบแบบรวดเร็วว่องไว แต่ก็เป็นสายหมอบที่ค่อนข้างทรงเอนิดนึงนะ เพราะทั้งตัวรถแล้วก็ค่าอะไหล่ก็ต้องบอกจริงๆว่ามันแพงพอตัวเลยนะคือคนที่จะซื้อเนี่ยต่อให้แบบว่าจะผ่อนจะดาวยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยๆคุณก็ต้องกำเงินแบบหลายหมื่นเพื่อไปดาวอะรวมไปถึงผ่อนงวดนึงเนี่ย 5,000 เนี่ยคือขั้นต่ำนะครับ ดังนั้นถ้าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องเป็นวัยรุ่นทรง A ที่มีเงินพอสมควร เพราะด้วยราคาตัวรถและราคาอะไหล่แต่งนั้นก็ถือว่าไม่ได้ถูกๆครับ คือน็อตตัวหนึ่งก็ซื้อกะเพราหมูกรอบที่ผมชอบกินได้1จานละมั้ง ด้วยความน่าสนใจของ Forza 350 นะครับ ก็ต้องบอกจริงๆว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันออปชันต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าผิดหูผิดตาสำหรับค่าย Honda ครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าที่ปรับไฟฟ้าตั้งแต่โฉม All New 300 ระบบ Road Sync อันแสนภาคภูมิใจที่มีมาให้ในรุ่น Road Sync และไฟเลี้ยวสุดเท่ที่กั้นกระจก สายแว้นทั้งหลายเนี่ยก็นิยมถอดกัน สุดท้ายก็คือหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็น TFT Digital ใส่มาให้ในโฉมล่าสุดนี้ครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าทาง Honda นั้นพยายามสู้สุดฤทธิ์แต่ถามว่าสู้กับใคร XMAX เหรอ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ การปรับเปลี่ยนของ Forza ในครั้งล่าสุดกับการใส่หน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็น TFT Digital ผมคิดว่าในการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เขาน่าจะทำมาสู้กับ zontes 350e รถขนขิงในตำนานที่หลายๆคนตั้งฉายาแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้มามันเกินห้ามใจ มันขิงไปซะทุกค่าย ขิงกันแบบไม่ไว้หน้าค่ายเจ้าตลาดไม่ไว้หน้าค่ายญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว โดยณปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าค่าย zontes นั้นค่อนข้างจะเข้ามามีบทบาท แม้ว่าจะเปิดตัวมาได้ไม่นานแต่กระแสโคตรแรงเลย โดยในปีที่แล้วเนี่ยก็ส่ง 2 รุ่นเข้ามาทำตลาดได้แก่ zontes 350e และ zontes 350d 2 รุ่น 2 สไตล์ดีไซน์ต่างกัน แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ ในเรื่องของความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่าโคตรแรงอยู่แล้วนะ เพราะ CC เนี่ยให้มาเกินห้ามใจ และที่สำคัญนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆทำเอาหลายๆคนถึงกับงงเลยครับว่าใส่อะไรมาให้เยอะขนาดนี้ล่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะครับสำหรับไฟหน้าส่องสว่างเนี่ยให้มาเป็น LED projector นะครับเรียกได้ว่าสว่างกันตาแตกนะ รวมไปถึงรอบคันเองก็เป็น Full LED นะ และยังมีหน้าจอแสดงผลที่เป็น TFT Digital ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณได้ด้วย ตัว panel จอเป็นแบบ IPS นอกจากความสวยงามก็ยังทำให้คุณมองเห็นได้แบบชัดเจน และยังบอกฟังก์ชันแบบครบถ้วน เรียกได้ว่ามีอะไรก็บอกหมดแม้กระทั่งลมยางเองก็ยังมีบอกด้วย เพราะว่า zontes 350e มีเซ็นเซอร์วัดลมยางด้วยนะจ๊ะ ก็เรียกได้ว่าใส่ขิงมาเต็มพิกัดครับ และตรงนี้ก็ยังไม่รวมฟังก์ชันจุกจิกเล็กๆน้อยๆอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฮนด์ที่สามารถปรับระดับได้ ชิวหน้าเองก็สามารถปรับได้ เบาะนั่งเองก็ใหญ่นุ่มสบายเหมือนนั่งโซฟาและพื้นที่เก็บของใต้เบาะเองก็ถือว่าใหญ่มากๆ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไซส์ XXL ได้ถึง 2 ใบเลยทีเดียว โดยที่กล่าวมาทั้งหมดก็ไม่แปลกใจครับ ที่ปัจจุบันเราจะเห็น zontes วิ่งกันอยู่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง ไม่ว่าจะเป็น 350e หรือ 350d รวมไปถึง 368g ด้วย เพราะว่าความคุ้มค่าของตัวรถนี่แหละครับ ที่ใส่หลาย ๆ อย่างมาให้แบบครบ ๆ แถมด้วยราคาที่ทำออกมาได้ดีๆ มันจึงทำให้ในคลิปนี้นั้น ผมได้ทำตารางออกมาเปรียบเทียบกันอีกแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละรุ่นมีอะไรที่แตกต่างกัน ใครที่เหนือกว่า หรือใครที่ด้อยกว่า มาดูกันที่ตารางสุดมุ้งมิ้งของผมดีกว่าครับ โดยเราจะไล่เรียงจากซ้ายไปขวา อันดับแรกของเรานะครับ ทางด้านซ้ายสุดจะเป็น XMAX Connected ถัดมาตรงกลางครับจะเป็น Forza 350 และริมสุดทางขวามือครับคือ zontes 350e นั่นเองสำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองครับสำหรับ XMAX Connected จะมีเครื่องยนต์ 292 cc 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วนถัดมาครับ Honda Forza 350 จะมีเครื่องยนต์ขนาด 329.6 cc ESP พัด 1 สูบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ถัดมาขวาสุดครับเป็น zontes 350e จะมีเครื่องยนต์ 349 cc 1 สูบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งในหัวข้อของเครื่องยนต์เห็นได้แบบชัดเจนเลยว่า zontes 350e นั้นมี CC เยอะที่สุดในกลุ่ม 3 คันนี้ แต่ถามว่ามี CC รู้แรงไหม แรงม้าเท่าไหร่อะไรยังไง ลองมาดูกันในหัวข้อถัดมาทั้ง 2 หัวข้อครับ ในเรื่องของแรงบิดและแรงม้านั่นเอง โดยคันแรกนะครับทางซ้ายสุดเหมือนเดิมเลยนะสำหรับ XMAX 300 Connected นะ จะมีแรงม้าอยู่ที่ 28 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ 29 นิวตันเมตรที่ 5,750 รอบต่อนาที ถัดมาที่คันกลาง Forza 350 คนดีคนเดิม มีแรงม้าอยู่ที่ 28.83 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที ตรงนี้เห็นได้เลยนะว่า XMAX กับ Forza แรงม้าแทบไม่ได้ต่างกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงครับว่าบางสำนักเขาเคลม XMAX 300 ไว้อยู่ที่ประมาณ 27.6 แรงม้าเท่านั้นนะครับ ส่วน Forza เนี่ยบางสำนักเขาก็เคลมเอาไว้นะครับว่าอยู่ที่ 29 แรงม้า โดยในมุมมองของตัวผมเนี่ยก็คิดว่ามันต่างกันอยู่ประมาณ 1 แรงม้านั่นแหละครับ แต่เวลาขับขี่จริงๆ ถ้าเราได้เห็นคลิปทดสอบหลายๆ คลิปนะ ก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยว่า Forza 350 เนี่ยกิน XMAX 300 Connected อยู่ประมาณหนึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแรงบิดที่ Forza 350 นั้นมีเยอะกว่าก็เป็นไปได้ ถัดมาเป็นคันสุดท้ายทางขวามือครับ zontes 350e คันนี้เนี่ยก็ขิงมาแต่ไกลครับ กับแรงม้าที่เยอะกว่าชาวบ้านเขา 36.2 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนั้นจะอยู่ที่ 38 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ก็ถือว่าเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจริงๆครับ สมกับ CC ที่ให้มาเกินห้ามใจ ส่วนต่อมาก็คือหัวข้อของระบบกันสะเทือนนั่นเองที่ XMAX Connected นะครับจะมากับโช้คหน้า telescopic แกน 33 มิลลิเมตรส่วนโช้คหลังเป็นโช้คคู่นะครับ รู้สึกว่าจะปรับไม่ได้นะ ถัดมาครับเป็น Forza 350 ครับ คันนี้อาจจะดูดีในเรื่องของโช้คหลังที่มากกว่าครับ เพราะว่าเป็นโช้คหลังคู่ที่สามารถปรับ preload ได้ 5 ระดับ แต่ว่าโช้คหน้าเนี่ยก็เป็น telescopic แกน 33 มิลเหมือนกันเลยครับ และคันสุดท้ายครับ zontes 350e ครับ เป็นโช้คหน้า telescopic ที่มีแกนใหญ่ครับ 41 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะ และโช้คหลังคู่ที่สามารถปรับ preload ได้ 5 ระดับครับ โดยข้อนี้ก็เห็นกันอยู่ครับว่า zontes 350e นั้นดูดีกว่าพอตัว ถัดมาอีกหัวข้อหนึ่งเป็นเรื่องของระบบเบรก เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมนะครับจาก XMAX Connected โดยระบบเบรกของ XMAX Connected นะครับ ปั๊มเบรกหน้าเนี่ยจะเป็น 2 pot จานขนาด 267 มิลลิเมตร ส่วนปั๊มเบรกหลังจะเป็น 1 pot ขนาดจาน 245 มิลลิเมตร พ่วงด้วย ABS แบบ Dual Channel คันถัดมาเหมือนเดิมครับ Forza 350 เป็นปั๊มเบรกจากแบรนด์ Nissin ปั๊มหน้า 2 pot ส่วนปั๊มหลังจะเป็น 1 pot พ่วงด้วย ABS Dual Channel ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่ทราบขนาดจานนะครับ พยายามหาข้อมูลดูแล้ว แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้แตกต่างจาก XMAX 300 นะ อันนี้ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจานเบรกของ Forza 350 ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนคันขวาสุดเจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับ zontes 350e ได้ปั๊มเบรกจากแบรนด์เจจวน ปั๊มหน้าเป็นแบบ Radial Mount 4 pot ขนาดจาน 268 มิลลิเมตร ส่วนปั๊มหลังจะเป็น 1 pot ขนาดจาน 265 มิลลิเมตรพ่วงด้วย ABS แบบ Dual Channel ตรงนี้ก็เห็นได้แบบชัดๆเหมือนเดิมครับว่า zontes 350e คิงมาแต่ไกลเหมือนเดิมเลย ข้อถัดมาก็เป็นเรื่องของความจุถังน้ำมันนั่นเอง XMAX Connected นะครับ ความจุถังน้ำมัน 13 ลิตรนะ Forza 350 ถังน้ำมันความจุ 11.7 ลิตร และ zontes 350e ให้ความจุถังน้ำมันถึง 16 ลิตรกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าให้เยอะมาแบบจุกๆเลยครับ และในส่วนสุดท้ายคือเรื่องของราคาค่าตัวนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่าตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการตัดสินใจซื้อรถ โดยเริ่มจาก XMAX Connected ก่อนเลยดีกว่านะครับ ในโฉมปี 2025 นี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 176,100 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้สำหรับ XMAX Connected ในโฉมปี 2023 ที่มีหน้าตาและฟังก์ชันเหมือนกับปี 2025 นี่แหละ มีราคาเปิดตัวในตอนนั้นอยู่ที่ 189,900 บาท คือมันแพงกว่า XMAX Connected ในโฉมปี 2025 ไปราวๆหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวครับ หรือถ้าจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะว่าในปี 2025 ทาง Yamaha เนี่ยมีการปรับราคา XMAX Connected ลงก็เป็นไปได้ครับ พูดงี้น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า ส่วนถัดมาคันตรงกลางครับ ราคาของเขาก็ดูดีนะสำหรับ Forza 350 ในโฉมปัจจุบันรุ่น Standard จะมีราคาอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Road Sync จะมีราคาอยู่ที่ 183,000 บาท และสุดท้ายเนี่ยจะมีรุ่นตัวแต่งด้วยนะครับ เป็นแบบแนว touring หน่อยนะ ราคาจะอยู่ที่ 197,900 บาทนั่นเองครับ ส่วนคันสุดท้ายของเราทางด้านขวานะครับ zontes 350e ราคาจำหน่ายในปัจจุบันจะอยู่ที่ 159,000 บาท แต่ในช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงที่เขามีการให้ voucher ส่วนลด 4,000 บาททำให้ราคาตัวรถจะเหลือเพียง 155,000 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ รวมไปถึงเครื่องยนต์ และในเรื่องของงานประกอบ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าราคานี้คุ้มค่ากว่า Big Scooter พิกัดใกล้เคียงกันในท้องตลาดแบบเห็นๆครับ ซึ่งของแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละท่านนะ ผมไม่สามารถไปชี้ได้ว่าอันไหนเฟี้ยวสุดอันไหนดีสุดนะครับ แต่ถ้าเรามองจากสายตาเฉยๆเลยนะ เอาแบบมองกันวันนี้เนี่ย คือไม่ว่าจะมองมุมไหน zontes 350e มันก็คุ้มค่ากว่าจริงๆครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับ zontes 350e หรือจะเป็น Forza 350 รวมไปถึง X-Max Connected ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ